เปิดอายุจริงดาราสาวแฟนหนุ่มรุ่นน้องอายุห่าง 13 ปีหลังประกาศแต่งงาน เชื่อว่าหลายคนคงนั้นคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี สำหรับตู่จารุศิริภูวนัย ลูกสาวอดีตพระเอกรุ่นใหญ่ นาถภูวนัย โดยตู่จารุศิริมีผลงานอย่างมากมายทางหน้าจอทีวี และก่อนหน้านี้ทางด้านตู่จารุศิริภูวนัยทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนหนุ่มรุ่นน้องอายุห่าง 13 ปี แต่งงานหลังจากที่ทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมานานกว่า 4 ปี ล่าสุดทางด้านตู่จารุศิริประกาศข่าวดีได้ฤกษ์แต่งงานแล้ว โดยตู่จารุศิริได้โพสต์ว่าในที่สุดพ่อชานที่ห่วงลูกสาวก็จิ้มฤกษ์มา7 ทค.และก็ได้มีการถ่ายพรีเวดดิ้ง แล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยงานนี้ทางด้านตู่จารุศิริได้ออกมาอวดภาพความน่ารักถ่ายพรีเวดดิ้งกับแฟนหนุ่ม และได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า อายุห่างกัน 13 ปีระยะทางห่างกัน 686 กิโลแต่ใจไม่ห่างกันนะคะ ซุปเปอร์บีซึ่งก็มีทางด้านแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปเปิดอายุจริง ตู่จารุศิริและแฟนหนุ่มอายุห่าง 13 ปี โดยปัจจุบันตู่จารุศิริ อายุ 47 ปี ส่วนทางด้านแฟนหนุ่มบีอายุ 34 ปีนั่นเองจ้า และทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับความรักของทั้งคู่ด้วยนะคะ